อันนี้ไม่เรียกเป็นเหยื่อหรอกนะพวกเธอ พวกเธอเองต่างหากอะที่ใช้วิธีกันผิดๆเดี๋ยวฟังเรื่องของเราดีกว่า
ยังมีอีกเหรอ เราไม่เที่ยวอ่ะ
พี่ แม่งผมถูกยกเลิกงานว่ะ ทำไมวะ ทั้งที่แบบ เชี่ยครั้งหนึ่งเว้ยจะเป็นผู้กำกับโฆษณาพี่ ทำไมวะ แม่งใครกล้าแย่งงานผมวะ เห็นเขาบอกว่าเป็น ผู้กำกับจาก วิทยาลัยอะคาเดมี่อะไรสักอย่างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มึงวะพี่ ที่แย่งงานโฆษณากูอะ
เออ กูเองเขาติดต่อกูมา
แม่งมึงทำได้ไงวะ มึงก็รู้ ว่างานโฆษณานี้มันสำคัญกับกูขนาดไหน
ฟังกูนะ มึงเอาเวลาเนี้ยไปพัฒนาฝีมือตัวเองดีกว่าไหม เขาจะได้ไม่ยกเลิกงานมึงไง
เฮ้ย มึง
ต้นกล้า กูเคยบอกมึงหลายครั้งแล้วใช่ไหม ว่ามึงเนี่ยโคตรกระจอก กระจอก เพราะงี้ไง มึงถึงต้องเดินตามหลังกูอยู่ตลอดเวลา อ่อนเอ้ย จอกไหน
คิดลูกแขนสุด ขีด สุดฤทธิ์สุด เดชว่าทำไม ต้องทำร้ายขนาดนี้ ผู้รักสุดขีดสุดชีวิตสุดผู้ ที่เคย ดูถูก นึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ ลองคิดดู เลยเข้าใจ เจอกับคำตอบที่มันโหดร้าย ใจ มีเท่าไร เจ็บใจเท่านั้นเลยคิดลูกแขนสุดขีด สุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายขนาดนี้ผู้รักสุดขีดสุดชีวิตสุดผู้ ที่เคย ดูถูก ว่าเป็น คนดี